พี่น้องคะมื้อนี้นะคะ ขอบคุณนะคะอ้ายไส้หลายๆเด้อค่ะ พี่น้องคะนะคะ อ้ายไส้นะคะมาใหญ่โองนะคะ อยู่หน้าดอกอ้อนะคะ คุณดอกอ้อทุ่งทองนะคะ นะคะ เพื่อนสาวนะคะ ตอนนี้นะคะ นะคะ เบิงอ้ายมีแต่กำลังแห้งๆเลยพี่น้องเบิงเด้อ นะคะ เนี่ย อ่ะอ้ายอ้ายอย่าบายดากที่ละอ้าย อ่าอย่าบายดากวะเนี่ยเบิงค่ะพี่น้องคะ อุ้ยขอบบุญขอบคุณอ้ายหลายๆเด้ออ้ายเด้อ ให้ย่อๆยิงๆใหญ่ๆเด้ออ้ายเด้อ จ้ะยังอีกองค์หนึ่งเด้ออ้ายเด้อ จ้ะ
อยากจะว่ากันเด้อ
เอาบ่แตกบ่แตกค่ะอ้ายอย่าอย่าว่าจังสั้นน้องขาอ้ายอยู่นะคะอย่าบายดากเด้ออ้ายเด้อ
ดากอง
ดากโองโอ้ยน้องก็เอานะโอ้ย นะคะตอนนี้นะคะอ้ายไส้นะคะทางไอ้ ทางหน้าสาวดอกอ่อนนะคะ เพิ่นมาซอยนะคะ มาซอยใหญ่ใหญ่โองเฮานะคะ นะคะอยู่เถียงหน้าหน่อยนะคะ สาวดอกอ่อนเหมือนที่เพิ่นมาเกี่ยวเขาพี่น้องสาวติ๋มเลยมาเกี่ยวเขาซอยเพิ่นนะคะ โอ้ยพี่น้อง นะคะ อันนี้จะเป็นคนบ้านเฮานะคะลงแขก นะคะ ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ขอบบุญขอบคุณย่าอายทุกๆท่าน ค่ะแม่นำใจอายไส้เพิ่นนะคะหล่นหลามนะคะ คนอีสานนะคะบ่ทิ้งกันนะคะ พี่น้องคะคนอีสานแท้นะคะ ค่ะแม่นนะคะ คนภาคไหนๆก็คนเหมือนกันนะคะ อันนี้นะคะ ค่ะ ค่ะว่าจะอมบ่แตกพี่น้องค่อยๆมาเด้ออ้ายเด้อเดี๋ยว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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอ้ายอย่าเพิ่งให้อ้ายเราออกก่อนนะคะอย่า เอา เออ นะคะ ค่อยๆมาค่อยๆมาอ้าย หันหันทั้งพี่ นะคะ อ้ายอ้าย บายทั้งขางอ้ายอย่าบายดากอ่า มันอยากบายดากอ้าวว่าเป็นหยัง จะค่อยมาค่อยมาอ้ายนะคะ เอ้ยนะคะน้ำใจคนไทยพี่น้องคะนี่แหละค่ะ เกี่ยวเขาหน้าน้ำกันนะคะนะคะน้ำใจคนไทยนะคะ นะคะ เพื่อนร่วมโลกนะคะ เพื่อนร่วม อ่า คนอีสานนะคะบ่ทิ้งกันนะคะฮักกันแพงกันนะคะ พี่น้องคะนะคะอย่ามาอีกนะคะ อย่ามาอีกค่ะพี่น้องคะ อุ้ยขอบคุณอุ้ยขอบอุ้ยพี่น้องตกหลุมขอโทษได้หลายขอบคุณขอบคุณได้หลายพี่น้องคะ ตกหลุมค่ะพี่น้อง นะคะ ขอบคุณขอบคุณไอ้ไส้นะคะอุ้ยพี่น้อง ของแท้เลยค่ะ นานพี่น้อง นะคะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้ออย่าอายอย่าไส้เด้อนะคะ นะคะ ค่ะ ค่ะอู้ขอบคุณขอบคุณไอ้ไส้หลายนะคะ นะคะ นะคะ เบิงเบิงพอดีงามแต่ยังคะ งามนะคะอู้ค่ะค่ะ ค่ะอ้าย จ้า ค่ะขอบคุณหลายๆเด้ออย่าอายเด้อให้ย่อๆใหญ่ๆเด้ออ้ายเด้อฮะว่าบอกผิด <laughs> น้องบอกผิดขอโทษหลายๆอ้ายให้สุขภาพแข็งแรงค่ะ นะคะ อ่าขอบคุณขอบคุณค่ะ